สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วกับรายการ
สวัสดีครับ
Are You OK?
Are you okay?
สบายดีหรือเปล่า
ผมว่าพวกคุณน่ะสบายดีแต่แปลกๆนะ แต่ผอมนี่ดูผอมมากเลย
เอ๊ะ เอ๊ะตายแล้วทำไมผอมลงฉันผอมลงขนาดนี้อันตรายปะเนี่ย
ผอมลง
นี่เธอรู้ไหมว่าปกติทำไมเราเสียงเบากันมาก
ผอมก็ดีอ่ะ
โอ้
ผอมไม่ดีไง
คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมคะว่าเวลาเราเสียงเบาแปลว่าเรากำลังเมา
โอ
ซุบซิบ
อยู่
้
เวลาเดี๋ยวนี้เวลาทักใครว่าผอมอ่ะมีแต่ดีใจนะ
ทำไมอ่ะ ก็ใช่อ่ะก็แน่นอนใครอยากอ้วน
อ่ะผอมลงสวยขึ้น
ก็ดี
แต่กลัวไง
ใช่ป่ะ
กลัวอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดผอมเร็วไปมันเป็นโรคนะ
ไม่ใช่ไอ้พวกเราอะเวลาทักว่าผอมอะ
ดี
เราดีเราชอบแต่มีอยู่คนนึงฉันเคยอ่านข่าวเขาเวลาใครไปทักเขาว่าผอมมากเลยผอมมากเลย
ใช่ ว่า คุณนายคุณนายเมาเมาชัดมากเลย
เขาไม่ชอบ เอาเหรอ
คุณเหมือนเหมือน
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
พูดถึงหนูอยู่หรือเปล่าคะ
อยู่ใน
สวัสดีค่ะ
เขารู้ตัวเร็วมาก
นี่
ตาย
เลยอ่ะ
ไอ้พี่กำลังจะเมาอะทำไมมาเลยอะเนี่ยคนเนี้ยเคยมีคนบอกว่าเขาคลั่งผอมแล้ว
แล้ว
เฮ้ยจริงป่ะ
เขาไม่ happy เลย
จริงบางทีมันรู้สึกแย่นะทุกครั้งที่เจอเราทุกคนบอกอุ้ยผอมลงผอมลงผอมทั้งทั้งที่หนูก็กินเหมือนเดิมแบบกินเยอะเท่าเดิม
จริงเหรอ
ผอมไม่ดียังไง
คือเรารู้สึกว่าแบบเราดูสุขภาพแย่อะหลายๆคนอาจจะแบบคิดว่าเป็นคลั่งผอมคือคลั่งผอมมันคือเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ที่หนูหนูไม่ได้เป็นนะ
อืมใช่ใช่เป็นโรคโรคทางจิต
อ่าแล้วอันนั้นที่เขาต้องทานอาหารแล้วเขาไปเอาออกใช่ซึ่งอันนั้นทรมานมากแต่หนูไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะหนูเป็นไทรอยด์ค่ะทุกคน
หลวงคอก็มี ครับ อ้าวต
เฮ้ย สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
ไอ้แล้วหนูต้องผ่าตัดไหมเนี่ย
เฮ้ยเป็นแผลเป็นแน่เลย
โอ้ยหรือว่าเสียงแหบไม่มีเสียง
อ้าว ไหนพาไปหาหมอดีกว่า
ไปไหมไปเถอะฉันจะลากเธอไปเอง
ไป ไปเถอะ
น่าสงสารมากเลยชีวิตเธอ
ไปหาหมอไปหาหมอนัดค่ะหมอนัดหล่อมาก
โอ๊ ยนัดหมอนัด
ผมว่าเขาควรเลี้ยวเข้าไปจิตเวชนะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับนายแพทย์ณัฐพลอภิกิจเมธาศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านการผ่าตัดส่องกล้องศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลนวเวชค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะหมอนัท
สวัสดี
ค่ะคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
หมอ
สวัสดีครับ
อุ้ยหมอนัทยังหล่อเลยนะหมอนัทหมอขาอยากรู้มากต่อมไทรอยด์อยู่ตรงไหนของร่างกายเราแล้วมันสำคัญยังไงคะหมอ
ต่อมไทรอยด์อยู่แถวๆนี้เลยครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะ ง่ายหน่อยคือต่อจากลูกกระเดือกลงมาสัก
อุ้ย
สองเซนนะครับ
ของของพี่ก็จะคำง่าย
อุ้ยพี่
หนูไม่มี
หน่อย
พี่พี่ก้องไม่มีกระเดือกค่ะ
กระเดือกอะหมอ หมอดูหนูไม่มีกระเดือก
โอ้อ๋อ
ดูดูใกล้ๆสิคะคุณหมอดู
ตรงตรงนี้
นี่เนี่ยผม
ใกล้ๆ
ไม่ต้องไม่ต้องอุ้ยหมอดู
จับให้
ไปเลยโอเคหมอ
หมอคะหมอ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับแถวนี้ครับ
หมอดูสิคะ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ต่ำต่ำลงมาจากลูกกระเดือกสักสองเซนแถวๆนี้ครับ
อ๋อนี่คือต่อมไทรอยด์
ใช่ครับ ถ้าคนปกติที่ไทรอยด์ไม่ได้โต อาจจะคลำไม่ได้นะ
ไม่
นี่ไง
ครับ
เจอ
ใช่ครับ
แล้วมันสำคัญยังไงครับหมอต่อมเนี้ย
มันเป็นต่อมที่สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ครับ ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์ที่ทำหน้าที่แบบควบคุมการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะครับ ต่อมนี้ควบคุมหมดเลย
สำคัญเหรอหมอ
สำคัญมากครับ
ไม่มีได้ไหม
ไม่มีได้แต่ว่าต้องทานยา
แล้วเราจะสังเกตยังไงอะคะว่าเนี่ย เป็นการผิดปกติของต่อมไทรอยด์ค่ะ
ไทรอยด์จริงๆถ้าแบ่งง่ายๆแบ่งสองอย่างก่อนนะครับอย่างแรกคือไทรอยด์ที่ทำงานผิดปกตินะครับก็คือมีฮอร์โมนสูงหรือฮอร์โมนต่ำกว่าปกติ
ครับ อืม
อันนี้ก็ต้องดูที่อาการเป็นหลักนะครับ
อืม
ครับ
ฮอร์โมนสูงคือไทรอยด์เป็นพิษนะครับไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็จะมีใจสั่นใจร้อนหงุดหงิดง่ายนะครับ
ครับ
โอ้เหมือนหนูเลยเนี่ย
บางที หิวบ่อย
ใจสั่นหงุดหงิดง่าย
หิวบ่อยด้วยไหม
หิวบ่อยด้วยไหมครับ
หิวบ่อยหิวอะไรคะ
หิวอะไรคะ
หิวผู้ชายหรือหิวอาหาร
หิวผู้ชาย
อาหารครับอาหารเนาะหิวบ่อยทานจุแต่ว่าน้ำหนักลดถ้าสมมติว่าไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำก็อาการตรงกันข้ามนะครับเช่นรู้สึกเฉื่อยชาไม่ค่อยอยากทำอะไรไม่ค่อย
อาหารโอ้
active อะไรเงี้ยครับอ้วนง่ายใช่ครับทานน้อยแต่น้ำหนักขึ้น
อ้วน อ๋ อ
แล้วน้องสาวหนูคนนี้ล่ะคะน้องไอซ์
ค่ะก็จริงๆเป็นไทรอยด์มาตั้งแต่ป หก แล้วค่ะ
โอ้
ใช่เหมือนเกิดจากคุณแม่เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะทำไมลูกแบบคอโตเป็นคอหอยพอกหรือเปล่าคุณแม่ก็ห่วงก็เลยเริ่มพาไปหาคุณหมอเพราะว่ามันมันเห็นชัดเลยแล้วด้วยความที่ยายเป็นคนสรีระเล็กอะค่ะมันก็เลยจะออกมาค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยพอไปตรวจปุ๊บก็อ่ะโอเคเป็น
อืม ครับ ครับ
อื
ไทรอยด์
เป็นไทรอยด์ประเภทไหนอย่างที่อาจารย์
ม
เป็นฮาชิโมโตะ
บอก
เป็น
มัน
ฮา
ประเภทไหน
เหมือนกับ
ชิโมโตะนี่เป็นสูงหรือต่ำหรือยังไงครับ
เอ่อเป็นต่ำครับ
เป็นต่ำ
ใช่ครับ
เอ้ยเป็นต่ำแต่ไม่อ้วน
ใช่ คือไม่อ้วนค่ะแต่เราเป็นคนทานเยอะด้วยคือสังเกตตัวเองมาตลอดเป็นคนทานเยอะมากแต่ว่าไม่อ้วนเลยอะไรเงี้ยเหมือนระบบเผาผลาญมันดีเกินเนี่ยค่ะ
โอ้แต่เวลาถ้าเกิดเป็นต่ำมันจะต้องอ้วนใช่ไหมแต่
อ้วน
ใช่
เขาตรงกันข้ามนะหมอเนาะ
อันนี้อาจจะทานยาคุมได้
ใช่
น่าจะเป็นเพราะว่าเจอตั้งแต่เด็กแสดงว่าในกรณีนี้เนี่ยคือควบคุมได้
สมดุลได้ดีครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วมีอาการเหนื่อยง่ายหรือมีอะไรไหม
แต่ต้องทานยาตลอดชีวิต มีค่ะก็คือเหมือนระบบมันมันเผาผลาญเร็วเกินเงี้ยค่ะมันจะเหนื่อยง่ายมันจะเพลียง่ายมันจะต้องการการพักผ่อนแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยทำอะไรนี้แล้วหน่อยก็จะเหนื่อยแต่ว่าก็คือคุณหมอเขาจะให้ให้ทานยาก็คือทานยาตลอดชีวิตเลยแต่ว่า
ไอยาเม็ดเล็กๆอันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือจะต้องปรับตามฮอร์โมนเราณ
อ๋อเหรอ
ณเวลานั้นๆก็คือต้องพยายามไปตรวจอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างนี้เขาต้องกินตลอดชีวิตน่ะ
ครับ
มันจะมีการพัฒนาเป็นรุนแรงขึ้นไหม
ส่วนใหญ่ถ้าควบคุมได้ดีเนี่ยคุณหมอเขาจะมีเจาะเลือดติดตามอาการเป็นระยะใช่ไหมครับอาจจะมีปรับยาขึ้นลงนิดหน่อยถ้าคุมได้ดีก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นถามคุณหมอแบบนี้ว่าต่อมทุกต่อมในร่างกายของเราอะโดยปกติแล้วเขาอยู่แบบปกติ แล้วมันจะมีสาเหตุอะไรที่ไปทริกเกอร์หรือไปทำให้มันผิดปกติได้คะคุณหมอ
อืม
ก็ทั่วๆไปเลยครับอายุใช่ไหมครับเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตการสูบบุหรี่อาหารการกินหรือว่า
พักผ่อน
เรื่องพักผ่อน
กรรมพันธุ์ได้ไหม
สมดุลร่างกายเปลี่ยนกรรมพันธุ์ก็ได้ครับหรือว่าเป็นมีเนื้องอกเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยครับ
อื
อ๋
มมะเร็ง
อืม
อ
ไทรอยด์ก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
แล้วที่เคยได้ยินว่าถึงขั้นว่าจะต้องผ่าตัดนี่มันจะต้องหนักเบอร์ไหนคะคุณ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไทรอยด์ที่สูงไทรอยด์ต่ำใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราเริ่มจากการทานยา
ค่ะ อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าทานยาแล้วมันคุมไม่อยู่อาจจะต้องมาคุยกันว่าผ่าตัดออกไปเลย
คุมไม่อยู่มีจิตตายไหม
เอ่อถ้าถ้าแบบสูงมากเลยก็
นี่ไง
มีสิทธิ์เหมือนกันครับ
เห็นไหม
เพราะ
มี
ตายนะ
หัวใจไงหัวใจแต่
ใช่ใช่มันควบคุมการเต้นหัวใจด้วย
แต่ว่าของเคสของน้องไอซ์เนี่ยครับอาจารย์ครับ
ครับ
มันดูไม่ตรงไปตรงมาไหม เพราะว่าเป็นเป็นกลุ่มที่เป็นโรคไทรอยด์ต่ำแต่ดันมีอาการของคนไทรอยด์สูงอะ
โอ
อื้ม
จริงๆอาจจะมีบางช่วงถ้าเกิดสมมุติว่า
ฮอร์โมนมันเหวี่ยง
ได้ยาได้ยาเยอะไปอะไร
เหวี่ยงใช่
อืม
เงี้ยอาจจะมีบ้างนิดหน่อย
สวิงนิดนึง
คือช่วงคือช่วงปรับยา
นะครับ ใช่ใช่
อ่า
อ๋อเขาเลยกินเก่งจริงเขาเป็นเขาเป็นไทรอยด์แบบต่ำเขาต้องกินน้อย
แต่อาจจะกินยาไง
อ้วนแต่พี่เขาการกินยาปุ๊บก็เลยกินเยอะแถม
ทานยา
เป็นได้
ใช่
เผาผลาญดีด้วย
เป็นไปได้
แล้วเคยได้ยินเขาบอกว่ามีไทรอยด์เป็นพิษนี่คือยังไงคะ
ไทรอยด์เป็นพิษคือเอ่อไทรอยด์สูงครับฮอร์โมนไทรอยด์สูงอ่ามีตาโปนได้ตาโปนใช่ครับเป็นได้ครับอีกเรื่องหนึ่งคือมีก้อนที่
ที่เขาตาปูดตาโปนออกมา
อ่า
ไทรอยด์เหมือนที่เขาบอกคอหอยพอกอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อันนั้นคือฮอร์โมนปกติ
ส่วนใหญ่ฮอร์โมนปกติ
แต่ว่าขนาดโตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่าจะเป็นไทรอยด์ไม่ว่าเป็นโรคอะไรก็ตามเราเริ่มตรวจกันยังไงครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่มีอาการนะครับแต่ว่าสมมติเรารู้สึกคอโตขึ้นใช่ไหมครับ
คำได้อ่ะ
อย่างแรกเลยที่บ้านหน้ากระจกนะครับลองเงยคอนิดนึงส่องกระจกแล้วก็กลืนน้ำลาย
กลืนน้ำลาย
อืมใช่ใช่
นะครับถ้าเกิดก้อนมีก้อนไทรอยด์ก้อนมันจะขึ้นลงตามการกลืนของเรา
เราก็จะเราก็จะเห็นเลย
ใช่ครับ
เอาหมอดูหนูหน่อย
ไม่มีครับ
ไม่มีถ้ามีจะเห็น
ไม่มีครับ ถ้าข้างบนนี้เป็นกระเดือกเป็นลูกกระเดือก
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวเขาจะมีกระเดือกอะไอ้
ทำไมมีกระเดือกอ่ะ
มี
เธอผ่ามาเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิงมีผู้หญิงก็มีครับผู้หญิงก็มี
ความแตกในรายการนี้เลยเหรอคะตายจริง
ไม่น้องเขาผอม
อ๋อผู้หญิงมีกระเดือก
ผู้หญิงมีครับเพียงแต่จะไม่เด่นชัด
ไม่
ตาย
เท่าของ
มันมันจะ
นึกว่า
ผู้ชาย
ไม่แหลมค่ะมันจะ
มีแต่มันไม่
นึกว่าเธอ
ไม่แหลม
แหลม
เธอผ่ามา
อุ้ยความแตกเลยอ่ะ
ทำไมไม่เหลากระเดือกด้วย
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ถ้าเห็นไม่ชัดก็แสดงว่าอาจจะโ
เจาะเลือดได้ไหมคะ
ไม่ได้ใหญ่มาก
ตนิดเดียวหรือไม่โตก็ยังไม่ต้องกังวลอะไรยก
อืม
ไปตรวจอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
ยกเว้นว่าถ้าแบบคลำได้สงสัยจริงๆมาตรวจที่โรงพยาบาล
ถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดต้องผ่าเนี่ย
เพราะบางเคสต้องผ่า
อันตรายไหมหมอ
มันไม่อันตรายหรอกพี่ก้องหนูเคยเห็นนะเวลาเขาผ่าไทรอยด์ทีนึงอะมันเป็นเส้นอยู่ที่
โอเค
จริงเหรอ
คอไม่สวยเลย
รู้เลยว่าทำอะไรมาเงี้ยเหรอ
อย่างนี้
แต่รู้ไหมคะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของอดีตค่ะปัจจุบันน่ะมันมีอะไรมากกว่านั้น
คุณหมอนัดค่ะเราบอกช่วงหน้านะคะ
ได้ครับได้ครับ
จะบอกให้นะน้องไอซ์ใครที่ผ่าตัดไทรอยด์มานะรู้เลย
ทำไมอ่ะ
ฟ้อง
เพราะว่ามีใช
ใช่เมื่อ
มัน
่
กี้
เป็นมันเป็นเส้นใหญ่อะค่ะ
จริงเหรอหมอ
ใช่ครับถ้าเมื่อก่อนก็คืออย่างนี้เลยครับ
น่ากลัวมากเคยเห็น
ขวางเนี่ยเนาะ
ก็ต้องใส่สร้อยปิดไว้ตลอดเลยเนาะ
ใช่
ปิดก็ไม่มิดเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้
ไม่มีมันยาวอ่ะ
ตรงนี้อะ
คือ
ใช่
และตำแหน่งอ่ะมันสูง
เนี่ยอย่างหมอกล้องใส่สร้อยไว้ตรงเนี้ยเขาก็จะเส้นเขาจะอยู่ตรงนี้
มันต่ำ อยู่นี่
ใช่เพราะไทรอยด์มันอยู่ตรงนี้
เลยอะแล้วมันเป็นเส้นแบบเส้นตึกเห็นเลยว่าอ้อไทรอยด์
จริงเหรอหมอ
ใช่ถ้าจะปิดก็ต้องผ้าพันคอ
แต่
ผ้าพัน
ครับ
คุณหมอคะนั่นเป็นเรื่องของอดีตใช่ไหมคะ
คอ
ใช่ครับ
ปัจจุบันเป็นยังไงคะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีการผ่าตัดสองกล้องโดยเฉพาะทางเข้าทางช่องปาก
อ๋
นะครับก็คือไม่มีแผลภายนอก
ไม่มีแผล
อไม่มี
เลย
ตรงคอไม่มีแผลเลย
แผล
หมายถึงอ้าปากหลับสลบ
ใช่ครับ อับหลับสลบ
แล้วก็ผ่าข้างใน
สลบไหมคะ
สลบครับ
สรุป
แล้วไงต้องส่องเข้าไป
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ถ้าก้อนเล็กๆก็ชั่วโมงเดียวครับถ้าก้อนใหญ่ๆก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงไป
อันตะไม่อันตะ
ลาย
อันตรธานเหรอ
อันตราย
อ๋ออันตรายไหม ผมนึกว่าภาษาต่างประเทศครับ
โอ้โห
คุณหมอเป็นคนที่ใส่ซื่อชอบดูหลอกง่าย
แหมถ้าเกิดว่า
ไม่เคยมีแฟนเป็นหมอไทรอยด์เลย
ถ้าคน ถ้าคนที่พูดเมื่อกี้เป็นผม
โอ้ยโง่ดิ
คุณหมอคะอันตะไหมคะ
เอ่ออันอันตะเอ่อเหมือนการเหมือนเหมือนการผ่าตัดเปิดนี่แหละครับ
พูดพูดพูดภาษาเราก็ได้ครับ
คุณหมอแล้วมันแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่า เหมือนเหมือนโทษนะแม่ก้องอ่ะผ่าเอ่อนิ้วแล้วเขาทำลำไส้ทะลุ
ครับ ครับ
อันนี้มีสิทธิ์ที่จะแบบเกิดเหตุการณ์แบบอะไรบ้างไหม
มี
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าการผ่าตัดทุกอย่างมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนเนาะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าการผ่าตัดเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ที่ดีทั้งทีมแพทย์พยาบาลทุกอย่างเราพร้อมหมดนะครับ เราก็ลดความเสี่ยงตรงนั้นได้
อืม
ครับผม
ก่อนผ่าตัดมีการประเมินสุขภาพว่า
ค่ะ
ฟิตพอพร้อมผ่าตัด อันนี้ก็เป็นการลดความเสี่ยงต่างๆนะครับ
ข้อดีนอกจากว่าไม่มีแผลเนี่ยครับมันยังมีข้อดีข้ออื่นอีกไหมจากการส่องกล้อง
ก็นอกจากไม่มีแผลภายนอกนะครับ ก็อาจจะเจ็บน้อยกว่านะครับ
อ
อืมเพราะไม่มี
ฟื้น
ื
แผล
ม
ใช่ใช่
ก็เลยเจ็บน้อย
แล้วงี้ต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลไหมคะ
ครับ พักฟื้นที่โรงพยาบาลสองสามวัน
อุ้ยก็แป๊บเดียวเอง
อู้
ใช่ครับ
เนาะ
น้อยมากคุณหมอแล้วเวลาผ่าแล้วพูดได้ไหม
ใช่ พูดได้
ซิงอะซอง
เออมันเสียงจะแหบแหบไหมคะ
พูดได้ พูดได้อ่าอาจจะมีแค่ช่วงแรกๆนะครับที่อาจจะเหมือนกับถ้าเราพูดประโยคยาวๆอาจจะ เสียงหายไปนิด
เสียงหาย
อ่าเสียงอาจจะแหบนิด
นึงเพราะฉะนั้นจริงๆช่วงสัปดาห์แรกๆเดือนแรกก็อาจจะพยายามอย่าใช้เสียงมาก
ๆพูดให้น้อยหน่อย
นะครับส่วนโอกาสเสียงแหบมีไหมมีการผ่าตัดเปิดก็มีโอกาสเสียงแหบเหมือนกัน
ค่ะ
แต่หายใจปกติ
หายใจปกติครับ
แล้วมีสิทธิ์ที่จะก้อนนั้นเนี่ยจะเป็นมะเร็งไหมหมอ
มีสิทธิ์ครับ เพราะว่าการที่เราผ่าตัดเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราผ่าตัดเพราะสงสัยมะเร็ง
พอก้อน
อืมอืม
หรือสงสัยว่าก้อนเป็นมะเร็งอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ได้ยินแบบมะเร็งไทรอยด์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เยอะมาก
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราจะผ่าตัดนะครับอย่างแรกเป็นมะเร็งหรือสงสัยมะเร็ง
ค่ะ
อืม
อย่างที่สองถ้าเป็นฮอร์โมนสูงฮอร์โมนต่ำที่ทานยาแล้วไม่หาย
ครับ ครับ
ก็
อ่า
พิจารณาว่าผ่าตัดหรือว่าก้อนโตขึ้นโตมากๆไปเบียดหลอดลมเบียดหลอดอาหาร
ค่ะ
อ
หายใจไม่สะดวก
อ่
ืม
อันนี้ก็ต้องผ่าตัด
า ใช
ปัจจุบันนี้คน่เป็นโรคไทรอยด์เยอะนะหมอ
ใช่
เยอะขึ้น
เยอะ
เมื่อก่อนไม่เห็นมีเยอะเลย
เพราะเพราะเราเราตรวจสุขภาพกันเยอะขึ้นด้วยครับก็เลยตรวจ
อืม
อ๋อ
เจอ
เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆ เรื่องของฮอร์โมนเนี่ยมันก็มีความเชื่อเยอะมาก ถูกบ้างผิดบ้าง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า true or false ค่ะจริงหรือไม่
ไอ้ยะ ค่ะชอบช่วงนี้มากครับหมอค่ะ จริงไหมที่บอกคนเป็นไทรอยด์ห้ามกินกาแฟ
ไม่จริงครับจริงๆทานได้ครับแต่ว่านอกจากคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วมีใจสั่นเยอะๆอันนี้ถึงจะไม่ควรทาน
คนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยครับเขาเสี่ยงที่จะหัวใจวายได้ตลอดเวลาจริงไหมครับ
มีโอกาสครับถ้าไทรอยด์เป็นพิษแล้วไม่ได้ควบคุมไม่ได้ทานยามีโอกาสครับ
โอ้ตายแล้ว
ใจสั่นมากอะเนาะเพราะใจสั่น
ใช่ครับ ใช่
โอ้
ใช่ครับ
ย
คนเป็นไทรอยด์เสี่ยงเป็นซึมเศร้าจริงไหมคะ
จริงครับเพราะว่าถ้าเรา อารมณ์แปรปรวนใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆเรื่องการเผาผลาญพลังงานมันก็มีผลกับอารมณ์ด้วยเหมือนกัน
อ่าใช่ภาวะฮอร์โมน อืม
นะครับ
กินผักดิบนะพวกคะน้ากะหล่ำปีเนี่ยอันตรายมีสารต่อต่อมไทรอยด์จริงไหม
สมัยก่อนเราเชื่อกันอย่างนั้นครับว่ากะหล่ำดิบถ้าทานเยอะจะเป็นคอหอยพอก
เพราะว่านี่โดนห้าม
ครับ
นะครับแต่ว่าการศึกษาวิจัยหลังๆเขาก็ไม่ค่อยเชื่อใช่
มีอะไรนะคะสมัยก่อนทำไมเขาถึงห้ามอะกะหล่ำปี
อืม
เขาเชื่อว่ามีกอยโตรเจนครับ
กอยโตรเจนคือ
กอย
คือทำให้เป็น goiter goiter คือคอหอยพอก
กอยเตอร์ goiter แปลว่าหอยพอก
อ๋อเพราะอย่างเงี้ยคือคุณหมอสั่งเลยห้ามกินสาหร่ายห้ามกินกะหล่ำปีตั้งแต่
นะครับ อืม ใช
สาหร่ายด้วย
เด็กสาหร่าย
่
สาหร่ายด้วยเหรอ
ด้วยใช่ค่ะ
ใช่
ผ่าไทรอยด์แล้วจะกลับมาเป็นอีกได้ไหมคะ
เป็นได้ครับ
อ้าวก็ผ่า
อ้าวไม่มี
แต่
ไปแล้วว่า
แล้วอ่ะ
แต่ว่าถ้าเรา
ตาลอยเลยอะ
คือ
เธอโกรธหมอเหรอหมอเขา
อ้าวไม่สงสัยสงสัย
เจ้า
คือผ่าไทรอยด์เนี่ยมันจะมีผ่าข้างเดียว
ตาลอยเลยอะ
อ
ผ่าสองข้าง
ื ม
นะครับ
แล้วทำไมไม่ผ่าไปเลยทั้งสองข้างจะได้ไม่เป็นอีกอะคะ
ถ้าเราผ่าทั้งสองข้างเนี่ยคือจริงๆถ้าข้างหนึ่งมันไม่มี
ไม่มีความผิดปกติ
ไม่มีไม่มีโรคไม่มีความผิดปกติเราเก็บมันไว้ดีกว่า
อ่าก็เก็บมันไว้ก่อน
นั่นคุณหมอกำลังจะบอกว่าถ้าอะไรที่เขาผิดปกติผิดปกติเราเอาออกแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นปกติดีอย่าไปยุ่งกับเขา
ใช่ครับให้มันทำงานต่อ
อ๋อ
ไม่งั้นฮอร์โมนก็จะหมดไปเลยไง
ไป
ไทรอยด์มีสองหมอ
ใช่ครับ มีสองข้างใช่ครับซ้ายขวา
ข้าง
แล้วมีสิทธิ์ที่จะเกิดอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นไหมคุณหมอ
เอ่อมีเหมือนกันครับ
อย่างเช่น
อย่างที่ผมบอกตอนแรกการผ่าตัดเนาะไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นมีการผ่าตัดโดนหลอดลมทะลุ
อ่าค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยครับก็มีหลอดลมฉีกขาด
อันนี้คือรุนแรงมากเลยนะ
รุนแรงมากใช่
แต่โอกาสเกิดขึ้นยากมาก
เกิด เกิดขึ้นยากนะครับแล้วก็เราเย็บซ่อมหลอดลมได้ไม่มีปัญหา
ครับผม แล้วก็ไปโดนอีต่อมข้างๆใช่ไหม
ต่อมข้างๆต่อมพาราไทรอยด์
อื
ครับ
ใช่ครับ
มีต่อมไข้เกี่ยวหมอ
ม
ใช่พาราไทรอยด์
ต่อมอะไรฮะ
พาราไทรอยด์พารา
พารา
ใช่
ไทรอยด์
อยู่ข้างๆไทรอยด์
เป็นช่วย ช่วยเรื่องอะไรฮะพาราไทรอยด์
พาราไทรอยด์เนี่ยควบคุมเรื่องเอ่อระดับแคลเซียมในร่างกายนะครับอืม
อ๋อ กล้องค่ะ
น้องไอซ์น้องไอซ์รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาได้มาพูดคุย
ค่ะ สบายใจค่ะเพราะว่าจริงๆตอนแรกอย่างที่บอกพอรู้มันก็กลัวใช่ไหมคะแต่พอเราอยู่กับมันมาได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วอีกอย่างคือเราได้พบกับคุณหมออยู่ตลอดเราต้องทำการแบบไป follow up อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เพราะว่าคุณหมออยู่ข้างบ้านเราไงเรามีหมอเป็นเพื่อน
ใช่
อ่าปรึกษา
บ้านไง
ใช่
ได้ง่าย
ใช
เออ
มาก
ใช่ครั่บ
ค่ะ
น้องไอซ์ตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างไหมครับ
ก็ทางช่องสามก็จะมีใจขังเจ้านะคะมารับเชิญค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมดูละครช่องสาม
ค่ะละครพี่คิง
ใช่ค่ะ
ค่ะเออแล้วอย่างคุณล่ะคะมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวติดต่อพี่ก้องได้เลยครับ
แปลกๆหนูว่ามันแปลกๆ
ทุกท่านนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอข
ะ
ครับขอบคุณ
อบคุณโรง
ครับไปดิ
ครับ
พยาบาลนวเวชด้วยค่ะแล้วก็ขอบขอบคุณน้องไอด้วยนะคะ
วกันต่อนะครับข้างหลังนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ ดีใจจังเลยนะคะที่เราเองนะครับมีหมออยู่ข้างๆบ้านเราเป็นเพื่อนบ้าน
ะ
ครับ
เรามีความสุขมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับรายการ Are You OK
Are you OK?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าตัวของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
เดี๋ยวนี้ก็ได้ยินคนบ่อยมากเรื่องเกี่ยวกับ target คือพุ่งเป้าเออมันคือยังไง
มะเร็งแต่ละชนิดนะครับมันมีความแตกต่างกันของชนิดของเนื้อคุณหมอเนี่ยเบื้องต้นเขาก็จะเอาเนื้อเนี่ยไปตรวจก่อนว่าเป็นชนิดย่อยของมะเร็งชนิดไหนจากตัวรับฮอร์โมนเราจะรักษาด้วยอะไรก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นการตรวจระดับยีนลึกลงไปเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะดูว่ามียีนกลายพันธุ์อะไรบ้างครับเพื่อที่เราจะดูเรื่องการใช้ยา